ในหน้า SAP บี วัน นะครับมันจะมีหลายหน้าจอที่เราจะต้องมีการ interface กันนะครับอย่าง WMS เนี่ยยกง่ายๆ ตัวอย่างง่ายๆเลยก็เช่น Good Receipt พี โอ Good Receipt พี โอ เนี่ยก็คือเวลาเรามีการรับของจากทางซัพพลายเออร์ส่งมาเนี่ยก็ต้องมีการ interface กับระบบ WMS เพราะของไปส่งที่หน้างานก่อนนะครับเพื่อจะ interface เข้ามาเก็บในระบบ SAP เพื่อทำการบันทึกบัญชีนะครับผมอย่าง POS ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องกับยอดขายเนาะยอดขายเวลาเรามียอดขายผ่านหน้าร้านผ่าน shop เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ interface เข้ามาเนี่ยหลังบ้านก็ต้องมานั่ง rekey ซึ่งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการ interface เข้ามาที่ระบบ SAP Business One นะครับผมอีกอันหนึ่งคือเว็บเดี๋ยวนี้ธุรกิจเนี่ย เอ่อเน้นเรื่องของออนไลน์กันเป็นหลักเนาะตั้งแต่เรามีสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บเนี่ยก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอ่อเข้ามามีบทบาททำให้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการ interface ยอดขายเข้ามาเหมือนกัน อันนี้รูปแบบเนาะคราวนี้มามาเชิงเทคนิคนิดนึง รูปแบบรูปแบบในการ interface กับ SAP เนี่ยมันก็มี สอง รูปแบบหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น API หรือไม่ก็เป็น Database ก็ได้ Database Center หรือ Database กลางนะครับ API แล้วก็มาคุยกันครับสองโปรแกรมคุยกันด้วยด้วย API เพื่อเชื่อมต่อโดยการทำ web service มีการส่งข้อมูล sync ถึงกัน วิธีนี้ข้อมูลจะเป็น real time เนาะส่วนวิธีที่เป็น Database ส่วนกลางเนี่ยมันจะมีการไปพักเอาไว้ ข้อดีของตัวที่ทำ Database กลางเนี่ยมันคือทำให้ลูกทำให้เราเนี่ยสามารถหยิบข้อมูลไปใช้จากตัว Database กลางได้ สามารถเอาไปวิเคราะห์อะไรมากขึ้นนะครับ ข้อมูลก็จะไม่ได้กับ interface ทันที อาจจะมีการเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเพื่อบางทีเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์ analysis ในเรื่องอื่นด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการมี database กลาง ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ทั้งสองวิธีนะ ถ้าเราจะทำ interface อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราคิดว่าเราเหมาะสมกับแบบไหน นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเทคนิคเนาะก็คือเอ่อระบบ SAP มันก็จะมีการเชื่อมต่อเขียนโค้ดอย่างเงี้ยแล้วก็ interface เข้ามาที่หน้าจอ Delivery อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เรามีหน้าที่แค่ตรวจ